สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับ วันนี้เราก็มาได้ลองนะครับ ผมได้ทำการรีวิวเจ้าเครื่อง Andeli Cut-45DL นะครับ ตัวนี้ก็อยู่กับครูโจมา นานพอสมควรนะครับ ก็ใช้งานอย่างหลากหลายทั้งงานโครงสร้างแล้วก็งานเป็นชิ้นเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปนะครับ ก็จริงๆแล้วเครื่องคัตมันถูกออกแบบมาสำหรับให้เราตัด โลหะนะครับผมและทำงานง่ายสามารถตัดได้ทั้งอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมสแตนเลสนะครับ หรือแม้แต่จะเป็นเหล็กที่มีความหนานะครับผม เจ้าตัว Cut-45DL ตัวนี้จริงๆแล้วนะครับผมตัดนะครับก็น่าจะเต็มที่ได้ประมาณสัก10มิลนะครับผม10มิลเพราะว่าพอมาตัดที่16มิลแล้วมันตัดไม่ขาดนะครับผมก็ถ้าจะให้ตัดได้สวยๆเลยก็อยู่ที่ประมาณ10มิลนะครับ เรามาดูนะครับผมว่าไอ้เจ้าตัวคัตเนี่ย ที่ได้ทำการ test ไปเนี่ยตัดอะไรบ้างนะครับผมตัวคัตนะครับ Cut 40เป็นระบบของการเขี่ยอาร์คนะครับผมพอเป็นระบบของการเขี่ยอาร์คเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงส่วนของถ้าเกิดว่าชิ้นงานของเรานะครับ เป็นเหล็กที่ทำสีนะครับผมเนี่ยอย่างชิ้นงานตัวนี้ทำสีมาแล้วนะครับการอาร์คครั้งแรกก็ค่อนข้างที่จะสตาร์ทยากนะครับผม หรือเป็นชิ้นงานที่ เป็นสีรองพื้นแบบนี้นะครับผมขนาดสีรองพื้นบางๆก็สตาร์ทยากนิดนึงนะครับผม แต่ ตรงส่วนของเจ้าตัวนี้ก็จะมีข้อดีตรงส่วนของที่ว่าเราสามารถที่จะปรับ ความเร็วของลมนะครับปรับแรงดันลมเนี่ยตามความหนาของชิ้นงานนะครับ อย่างเช่นเราตัดชิ้นงานบางๆแบบนี้นะครับ เราก็ปรับลม ให้อยู่ที่ประมาณ3บาร์นะครับผม3บาร์ พอเป็นชิ้นงานที่หนาขึ้นอาจจะปรับที่4บาร์ 4.5 บาร์นะครับ หรือเป็นชิ้นงาน 10 มิลแบบนี้นะครับ นี่ เป็นแผ่น 10 มิล 7x7 นิ้วนะครับผมก็สามารถตัดได้โดยที่ปรับลมไปที่ประมาณ 5 บาร์นะครับ ก็ตัดได้สบายนะครับผม ก็คือเราสามารถที่จะ ปรับแรงดันลมเนี่ยตามชิ้นงานของเรานะครับ มันเหมาะกับ คนที่ไม่ได้มีปั๊มลมที่ใหญ่นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดงานของเราเนี่ยไม่ใช่งาน 10 มิลเป็นส่วนใหญ่นะครับ ประมาณ 4-5 มิล 2-3 มิลเนี่ยดังนั้นเนี่ยมันเหมาะสำหรับ การตัดโลหะความหนาประมาณนั้นมากกว่านะครับผมแต่คำถามคือหนาๆตัดไม่ได้ไหมได้ครับ แต่ถ้าเรามีปั๊มลมที่เล็กนะครับ มันก็จะหมดเร็ว แล้วก็พอมันหมดเร็วครับผม มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เราตัด มันลงไปจริงนะครับผมแต่ว่าช่วงที่ลมมันแผ่วนะครับ มันจะไม่ขาดนะครับ พอไม่ขาดปุ๊บ มันก็จะ ท้นขึ้นข้างบนนะครับสะเก็ดไฟมันก็จะย้อนขึ้นข้างบนนะครับผมแบบนี้นะ ดังนั้นเครื่องตัวนี้มันมีจุดเด่นตรงที่ว่าเราสามารถที่จะปรับชิ้นงานปรับลมนะครับตามชิ้นงานที่เราตัดนะครับทำให้เราได้ชิ้นงานในขณะที่เราไม่จำเป็นต้องมีถังลมที่ใหญ่มากนะครับ การเคาะอาร์ค ยากนะครับผมยากถ้าเกิดไปเจอสีต่างๆนะครับแต่ก็ได้ตรงส่วนของการใช้ลมที่น้อยนะครับผม ตัดได้ทุกโลหะที่อยู่ตรงนี้นะครับเหล็ก galvanize แม้แต่เหล็กที่ไปฝึกเชื่อมนะครับความหนาโดยรวมแล้วก็ประมาณเกือบ10 มิลก็ตัดได้สบายนะครับผมตัดได้สบายแต่การเคาะครั้งแรกอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ พลาสมาจริงๆแล้ว ควรที่จะตัดเป็นชิ้นงานที่จะเป็นรูปทรงที่ฟรีนะครับ freehand มากกว่านะครับผมเพราะว่า ถ้าเป็นเหล็กรูปพรรณอย่างเงี้ย ในการตัดทำให้เราต้องวน4รอบนะครับผม ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดจะแล้ว มันจะสู้ไฟเบอร์ไม่ได้ครับไฟเบอร์ตัดชั่วเดียวมันจะได้ความคมกว่ามันจะไม่ลุ่งลิ่งนะครับแต่จริงๆแล้วถามว่าเราสามารถเอาไม้บรรทัดนะครับผมเอาเหล็กเป็นไกด์ในการขีดได้ไหมได้ครับผมแต่มันจะเสียเวลากว่าใช้ไฟเบอร์ตัดนะครับผมกรณีถ้าเป็นชิ้นที่ไม่ได้ใหญ่นะครับผมแต่ถ้าเป็นชิ้นใหญ่อย่างเหล็ก4x4เนี่ยก็โอเคอยู่นะครับผมตัดได้ความเนี้ยบดีนะครับ หรือจะเป็นการนะครับเอาหัว เลาะตะเข็บชิ้นงานออกนะครับผมให้ได้แผ่นเรียบนะครับผมก็สามารถทำได้เหมือนกันนี่เหล็กประมาณ6มิลนี่ก็ตัดได้สบายนะครับ เป็นเหล็กฉากตัดได้นะครับผมอลูมิเนียมตัดได้นะครับ ก็พวกนี้ เจ้าตัว Cut-45DL นี้นะครับนอกจากจะอยู่ในโหมด cut แล้วเนี่ยสามารถเชื่อม mma ได้นะครับผมแล้วก็ตั้ง post flow ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากถนอมหัวเราก็ต้อง post flow ไปที่5วิหรือ10วิไปเลยนะครับหลังจากตัดแล้วเนี่ย มันก็จะระบายลมออกทำให้หัวเรา ไม่ร้อนจนเกินไปและการละลายของหัวก็จะยากขึ้นนะครับผมเพราะว่ามีลมผ่าน เป่าเพียงพอที่จะระบายความร้อนได้ทันนะครับผมดังนั้น post flow ต้องปรับนะครับอย่างน้อยก็5วิแต่ถ้าเกิดว่าปั๊มลมใครใหญ่ก็ปรับไปที่10วิก็จะทำให้เราสามารถที่จะตัดแล้วเนี่ยแทบจะเอามือจับได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป่า ความร้อนออกไปนะครับผม วันนี้ก็เป็นรีวิวอย่างเล็กน้อยคร่าวๆนะครับผมก็จะมาให้ดูว่าเจ้าตัว Cut-45DL เนี่ยก็คือว่าทำงานเป็นยังไงนะครับในกระบวนการเปิดเครื่องนะครับผมใช้ตัวนี้วัดการกินไฟนะครับเปิดเครื่องกินไฟแค่ 0.2 แอมป์นะครับผม ก็ประมาณ 20 กว่าวัตต์เองนะครับจากหน้าจอที่วัดไฟแต่เข้าสู่ในโหมดของการตัด maximum 45 แอมป์นะครับผมปรับไป 45 แอมป์เต็มเนี่ยการกินไฟอยู่ที่ 33 แอมป์เลยนะครับผมดังนั้นเบรกเกอร์ที่จะมาใช้ถ้าเกิดว่าเราปรับไปที่ 45 แอมป์บ่อยๆก็ควรที่จะเป็นเบรกเกอร์สัก 32 แอมป์นะครับอย่างตัวนี้นะครับผมมันจะได้ไม่ทิปและสายไฟก็ควรที่จะเป็น 2.5 ทองแดงเต็มนะครับหรือถ้าจะให้ชัวร์ก็อาจจะเอาไปที่ 1x4 เลยก็ได้นะครับผม4 มิลลิเมตรเลยก็ได้ก็จะทำงานได้ดีกว่าเพราะถ้า 2.5 แล้วเราตัดบ่อยๆก็มีสายร้อนเหมือนกันนะครับผมโอเค บทสรุปของพลาสมาตัวนี้นะครับผมก็อยู่ที่เราตัดสินใจนะครับผมกระแสไฟที่ 45 แอมป์นะครับกินไฟที่ 33 แอมป์นะครับประหยัดลมมากกว่าในระบบ Pilot นะครับผมแต่ต้องแลกกลับมาว่าถ้าเจอชิ้นงานที่เป็นลักษณะสีติดนะครับก็อาจจะต้องเจียเปิดผิวหน่อยเพราะการอาร์คมันยากนะครับผม แต่ข้อดีของมันคือ save ลมมากเหมาะสำหรับคนที่ตัดไม่เยอะแล้วก็ปั๊มลมไม่ใหญ่มากนะครับ การกินไฟก็กินค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นก็ควรที่จะเป็นเบรกเกอร์สัก 32 แอมป์แล้วก็สายไฟ 1x4 จะทำงานได้สะดวกกว่านะครับ 2.5 ได้ถ้าเกิดว่าเราลากไม่ยาวมากหรือทำงานนานๆทีนะครับผม และเจ้าตัวนี้ยังมีจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะต่อเชื่อม mma ตรงนี้ได้เลยขั้วตรงนี้นะครับ อาจจะใส่หัวเชื่อมไว้ตรงนี้แล้วก็พร้อมที่จะเชื่อมได้เลยนะครับผม อยากจะเชื่อมก็เอาหัวเชื่อมเชื่อมอยากจะตัดก็คว้าหัวตัดมาตัดได้เลยนะครับอันนี้คือความอเนกประสงค์ของมันนะครับ ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ลองตัดสินใจดูนะครับสำหรับคนที่ อยากจะเล่นเจ้าเครื่องพลาสมานะครับผมราคาที่ไม่แรงมากตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับก็ลองไป search หาดูครับ search คำว่า Andeli Thailand นะครับและสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณบริษัท Andeli Thailand นะครับผมที่ ให้เครื่องมาได้ทำการทดสอบรีวิวกันนะครับผม ใช้สนุกนะครับราคาไม่แพงนะครับแต่ว่าต้องรู้นิดนึงว่าข้อจำกัดของมันคืออะไรนะครับผมระบบ Pilot Arc กับระบบ เขี่ย Arc มันเป็นยังไงนะครับแล้วเรา จะใช้เครื่องมือของเราได้เต็มประสิทธิภาพครับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ